คนแบบไหนร้องยังไงฮะเอาสักท่อนหนึ่งครับ <laughs>
ถ้าเกิดร้องแล้วแบบเปิดกล้องมันเขินอ่ะ
อย่าเขินอย่าเขินเอาเลย
ขอปิดกล้อง
อย่าปิดทุกคนอย่าเขิน
แกร้องกับฉันแกร้องกับฉัน
ได้โอเค เอาจะลองได้ยังไงเดี๋ยวมันดีเลยไง
อยากเป็นคนนั้น อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหน จะมีทางไหนที่ทำให้เธอมองที่ฉันบ้างไหม
เอาอีก เดี๋ยว
ฉันยินดีจะทำแกร้องกับฉันสิ
ฉันจะทำไม่อยากเห็นเขา
แม่อยากเย็นเท่าไร
อืม
หรือไม่ว่าจะทำยังไง ก็เป็นได้แค่คนนอกสายตา อ่ะขอฟังเพลงพี่เอิร์ธสักหน่อยดีกว่า
ปลดล็อก skin หูทองฮะ
อะไรนะ
ปลดล็อก skin หูทอง
<laughs> อ่ะพี่เอิร์ธลองได้บ้างดีกว่า
เอาเพลงอะไรครับ
อ่า เอาเพลงพี่เอิร์ธอ่ะ
อ่ะคุณจำ อ่าชื่อเพลงอะไรฮะ
เพราะสายตาฉันมันโกหกไม่เป็น
อ่า
อ่า
โอเค มิกได้ร้องไปแล้วนะครับทั้งสองเพลงเป็นไง